อย่างในช่วงวันสองวันนี้ที่ผ่านมามันจะมีหุ้นหลายตัวมากเลยที่เป็นหุ้นใหญ่มันขึ้นมาแรงๆอย่าง
ครับ
EA GPSC รวมถึง Delta ที่มันขึ้นมาเยอะๆในช่วงที่ผ่านมาพี่มองปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้ยังไงบ้างครับพี่
ครับ ครับก็จริงๆหลายตัวต้องบอกว่าไปไปตามกระแสนะครับอย่างที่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 บอกมาเนี่ยนะครับอย่าง Delta นี่ก็คือน่าจะเป็นกระแสพวก cloud นะครับแล้วก็กระแส อี วี นะครับอี
ครับ
เอ อี เอ นี่เหมือนกันนะครับ EA GPSC พวกนี้มันมีพวกแบตเตอรี่นะครับมีมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าตลาดก็จะไปจะไปเก็งกำไรนะครับเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เก็งกำไรก็ก็เก็งไปนะครับแต่ว่าสิ่งที่ที่เราทำก็คือคงต้องไปดูนะครับว่ามูลค่าพื้นฐานที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าถ้าอย่าง
ครับอืม
อี เอ นะครับผมยกตัวอย่างอย่าง อี เอ แล้วกันนะครับ อี เอ เนี่ยฝ่ายวิจัยเราเราทำแฟร์ไว้นะครับอยู่ที่อ่าสี่สิบเก้าบาทนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้ามองในแง่ของ
อืม
consensus consensus ทำแฟร์ไว้ที่หกสิบสามบาทนะครับแต่ราคาปัจจุบันเนี่ยมันหกสิบสี่ละนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่ามันมันก็ถือว่าน่าจะตอบรับนะครับ
ครับ
ตอบรับเกี่ยวกับเรื่องของ มูลค่าพื้นฐานที่แท้จริงไปพอสมควรดังนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้มันมันขึ้นมาในระดับแบบนี้สิ่งที่ทำได้คือถ้าเราจะเข้าไปคือเพื่อ trading
แต่นึกว่า
เพื่อ
อืม
ถ้าบอกว่าทำใจ
trading เท่านั้น <laughs>
ครับ
ครับเพื่อ trading <laughs> ครับถ้าทำกำไรก็ดีใจด้วยนะครับ
อืม ครับ
ไม่ไม่หมายว่าให้ทำใจค่ะถ้าเกิดเห็นบางทีขึ้นไป
อ๋อ
นี้เนาะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
อืมแต่ว่าถ้าเกิดแบบเห็นราคาที่มันขึ้นมาสูงๆแล้วสำหรับคนที่ยังไม่มีก็ไม่ควรที่จะเข้าไปไล่แล้วในช่วงราคาพวกหุ้นพวกนี้
ก็มันมาพร้อมกับความเสี่ยงนะครับถ้าเราไปไล่ราคาเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องต้องต้องเตรียมใจหรือว่าทำแผนทำแผนไว้นิดนึงนะครับว่าถ้ามันลงมาล่ะนะครับถ้าเราไปไล่ราคาแล้วราคามันลงมาเราเราจะมีทางออกทางหนีทีไล่อย่างไรนะครับ